สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบแล้วรองนายกอบต.กับพวกวางแผนฆ่าผู้ใหญ่บ้านประจันตคามนะครับ เมื่อเวลา 13.00 น.วันที่ 26 พฤศจิกายน ที่สภ.ประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่น นายอุกฤษพึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพลตำรวจตรีวีรชัยวิสุทธิอุทัยกุล ผู้กำกับการภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนำตัวผู้ต้องหาประกอบด้วยนายนพดลสิทธิมงคลอายุ 48 ปีรองนายกอบต.ประจันตคาม อยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ที่ 4 ตำบลจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีและนายพิวัฒน์หรือหยีบุตรดีอายุ 34 ปีเลขานายกอบต.ประจันตคามอยู่บ้านเลขที่ 60 หมู่ที่ 10 ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน พันตำรวจเอกปัญญาแถลงว่าสืบเนื่องจากเมื่อ วันที่ 20 มีนาคม 255 เวลาประมาณ 20.30 น.มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนลูกซองยิงนายบัณฑิตสองแสงอายุ 45 ปีผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 ตำบลประจันตคามจนถึงแก่ความตายบริเวณหลังบ้านเลขที่ 151 หมู่ที่ 4 ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นบ้านของผู้เสียชีวิตจากการสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่ากลุ่มผู้จ้างวานมือปืนผู้รับงานประกอบด้วยนายนพดลสิทธิมงคล อายุ 48 ปีรองนายกอบต.ประจันตคาม อยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ที่ 4 ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีผู้จ้างวานนะ และนายพิวัฒน์หรือหยีบุตรดีอายุ 34 ปีเลขานายกอบต.ประจันตคาม อยู่บ้านเลขที่ 60 หมู่ที่ 10 ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผู้รับงาน นายสอิงชัยฤทธิ์อายุ 43 ปีบ้านเลขที่ 40 หมู่ 7 ตำบลประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีคนดูต้นทางซึ่งขณะนี้ถูกจำคุกคดีชิงทรัพย์เมื่อต้นปี 258 และนายธงชัยหรือหนึ่ง โง่นเขาแดงอายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 894/4 หมู่ 15 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมือปืน ต่อมาทางพนักงานสอบสวนสภ.ประจันตคามจึงรวบรวมพยานหลักฐานยื่นขออนุมัติหมายจับ จากศาลจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ารับเท่าทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนำแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ เบื้องต้นนายอภิวัฒน์บุตรดีรับสารภาพว่านายนพดลได้ว่าจ้างตนให้ฆ่านายบัณฑิตสองแสงเป็นเงิน 200,000 บาทโดยนายอภิวัฒน์จะเป็นผู้รับเงินจากนายนพดลที่ห้องทำงานในอบต.ประจันตคามหลังจากได้เงินมาแล้วได้ร่วมกันวางแผนกับนายซิ่งชัยฤทธิ์เป็นคนคอยดูต้นทางให้ ส่วนนายธงชัยหรือหนึ่งง่วนเขาแดงเป็นมือสังหารซึ่งนายอภิวัฒน์ได้ไปซื้อปืนลูกซองยาวจากอำเภอนาดีเพื่อวางแผนเรียบร้อยแล้วนายอภิวัฒน์บุตรดีได้ขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนบน 7050 ปราจีนบุรีพร้อมนำทีมงานไปเอาปืนที่ซุกซ่อนไว้ในป่าหน้าบ้านพัก และขับรถพานายธงชัยไปแอบซุ่ม เพื่อรอเวลาสังหารนายบัณฑิตจนนายบัณฑิตขับรถเท่าชกเชอ98กรุงเทพมหานคร ขับรถเข้ามาจอดที่บ้านพักนายธงชัยจึงใช้อาวุธปืนลูกซองยิง จนทำให้นายบัณฑิตเสียชีวิตและเดินหลบหนีเข้าไปขึ้นรถของนายพิวัฒน์โดยมีนายซิ่งดูต้นทางและนายธงชัยมือปืนขับรถออกจากจุดเกิดเหตุ นำปืนออกไปซุกซ่อนที่บริเวณจุดเดิม หน้าบ้านของนายพิวัฒน์ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายหลบหนีกันไป ส่วนนายนพดลสิทธิมงคลผู้จ้างวาน ยังให้การปฏิเสธและจะขอให้ปากคำในชั้นศาลต่อไป จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนายพิวัฒน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจำนวน3จุด ได้แก่จุดที่นำปืนไปซุกซ่อนบริเวณหน้าบ้านพักของนายพิวัฒน์ จุดนัดพบ รับผู้ต้องหาอีก2คน และจุดที่ลงมือสังหารโดยจุดสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นว่ามีชาวบ้านไปมุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก จึงไม่กล้าให้นายพิวัฒน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยเปลี่ยนให้ผู้ต้องหามาทำพิธีขอขมากับนางพงษ์นภาส่องแสงภรรยานายบัณฑิต โดยนายพิวัฒน์ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้รับงาน จึงสำนึกผิดที่ลงมือสังหารในครั้งนี้ โดยไม่มีการบังคับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปควบคุม ที่สภ.ประจันตคามเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ